ทำงานที่สวนสนุกเนี่ยเจออ้วกทุกวันจริงไหม <laughs> เรื่องแย่ๆที่เจอเนี่ยมันมากกว่าอ้วกเยอะทุกคน
หัวรีบมากกู
หลักๆของการทำงานที่สวนสนุกนะครับก็คือคุยกับลูกค้าสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็ปล่อยลูกค้าเข้ามา หลังจากนั้นเราก็แค่ กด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 แล้วเราก็ฟังเสียงกรีดร้องของลูกค้าเนี่ยทุกวันเลย ซึ่งมันน่าเบื่อมากเลยทุกคน ถ้าวันไหนที่เราได้ไปทำเครื่องเล่นที่เดินเยอะๆเนี่ยก็จะลำบากหน่อยนะครับก็คือต้องไปคอยติด seat belt ต้องติด buckle แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมากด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 ต่อไป ซึ่งงานที่เราทำเนี่ยก็คือนั่งกลางแดดนะครับเหมือนซ้อมตกนรกเลย งานที่สวนสนุกของเรานี้นะครับเราทำประมาณ 6-7 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับก็คือเป็นกะเย็นทำ4โมงเย็นจนถึงประมาณ5ทุ่มเที่ยงคืน แล้วแต่วันครับว่าคนเยอะคนน้อย แล้วถามว่าเราได้พูดอังกฤษเยอะไหม
Thank you.
มากสุดก็แค่ thank you นี่แหละครับ <laughs> พูดเล่น เนื่องจากว่าเราเป็นผู้ชายนะครับ แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจาก manager เป็นอย่างดีไหมวะ เราก็จะได้ทำแต่เครื่องเล่นที่มันยากๆ คนเยอะๆทุกวันเลยนะครับ แล้วคุณก็จะได้ฟังเสียงกรีดร้องทุกวันแบบนี้เลย ลองฟังดูครับ ส่วนใหญ่คนแถวนั้นเนี่ยก็แม่งขี้เกียจอยู่แล้ว ใครแม่งจิตใจไม่แข็งแกร่งนะ แนะนำอย่ามาทำเลยครับ ซึ่งงานสวนสนุกนะครับเป็นงานที่ไม่ได้ทิปแล้วก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับ แล้วก็ยังคงยืนยันคำเดิมครับว่าอย่ามาทำเลยครับ <laughs> และวันนี้นะครับเป็นวันอะไรสักอย่างนี่แหละ 4 July something มันเหมือนเป็นชาติวันอะไรของคนอเมริกาครับ แล้วก็คนมันก็จะเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับ วันนี้เราน่าจะจบงานประมาณตี 1ได้มั้งถ้าจำไม่ผิด ส่วนเวลาพักเนี่ยเราได้พักแค่ 15 นาทีเท่านั้นนะครับ ก็คือจะกินข้าวจะขี้จะเยี่ยวจะอะไรก็ตามแต่นะครับ เอาไว้เสร็จภายใน 15 นาทีเท่านั้นนะครับ ช่วงเลิกงานนะครับ เราก็มีแอบมาเล่นเครื่องเล่นบ้าง นิดหน่อย แล้วก็งานสวนสนุกเนี่ยนะครับห้ามเล่นโทรศัพท์ระหว่างงานเด็ดขาดเลยนะครับ จะถามว่ากูถ่ายมาได้ยังไง <laughs> และเครื่องเล่นอันนี้นะครับก็เป็นเครื่องสุดท้ายที่เราทำก่อนกลับไทยนะครับ และในงานสวนสนุกเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีโค้ดบอกกันนะครับ เช่นแบบว่าเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นโค้ด 5 ถ้ามีคนอ้วกเนี่ยก็จะเป็นโค้ด 3 นะครับ ซึ่งโค้ด 3 เนี่ยเราเจอทุกวันเลยครับ บางวันก็2-3ครั้งเลยต่อวันนะฮะจนมีคนถามมาว่า